สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ คิดถึงพี่ต้วนจ่าชูกับทางด้านของซางจือน้อยของพวกเรามากๆเลยล่ะค่ะ ก็ในที่สุดแล้วนะคะพี่ต้วนของพวกเราก็สารภาพรักแล้วก็ขอซางจือของพวกเราเป็นแฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ชมนั้นก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพล็อตเรื่องหวานๆนะคะ เอาแบบหวานสุดๆเลยจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอให้พวกเราเห็นกันนะคะละครเรื่องนี้นะคะก็บอกเล่าเรื่องราวของซังจือค่ะ ซึ่ง เธอนั้นก็อยู่ตั้งแต่ตอนที่อยู่มัธยมต้นนะคะ เธอนั้นก็เป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจฟังการบรรยายเพราะรู้สึกว่าอาจารย์นั้นโอ้โหวันเวอร์ค่ะ บรรยายอ้อมโลกไม่ตรงประเด็นแล้วก็สอนได้ช้าด้วยนะคะซังจือของพวกเราเป็นเด็กฉลาดนั่นเองก็ทำให้เธอนั้นนะคะไม่ตั้งใจที่จะฟังเพราะว่าเป็นสิ่งที่เธอนั้นรู้มาหมดแล้วนั่นเองค่ะ เลยไม่ตั้งใจฟังการบรรยายของอาจารย์ในห้องเรียนนะคะทำให้โดนเรียกผู้ปกครองมาเลยนะคะ แต่ปกติแล้วไม่ใช่เรียกเป็นครั้งเดียวค่ะ เรียกได้ว่าถูกให้เรียกผู้ปกครองมาอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ ทีนี้หลังจากที่โดนไปหลาย ๆ ครั้งแล้วเนี่ยซางจือน้อยของพวกเราก็รู้สึกว่าครั้งนี้ไม่อยากที่จะให้คนที่บ้านนะก็คือพ่อกับแม่นั้นรู้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เธอก็เลยคิดถึงว่าจะต้องให้พี่ชายของเธอนั้นมาช่วยนะคะแต่ปรากฏว่าซางเหยียนพี่ชายแท้ๆค่ะ ไม่เต็มใจที่จะช่วยเธอนะคะ <laughs> ก็ทำให้นะคะในช่วงเวลาเดียวกันนั้นมีเพื่อนพี่ชายซึ่งเพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็เรียนในมหาวิทยาลัยนั่นแหละมาเที่ยวที่บ้านแล้วก็ได้เห็นนะคะ ก็คือพี่ต้วนนั่นเอง ก็เลยทำให้ซางจือน้อยของพวกเรานะคะ มันไม่ได้แล้วไง มันมีปัญหาอยู่ตรงหน้าที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ก็เลยเอ่ยปากขอให้พี่ต้วนช่วยเธอหน่อยค่ะ แล้วพี่ต้วนนั้นนะคะ โอ้โหหล่อมากแล้วก็แถมใจดีดูอบอุ่นอีกต่างหากนะคะ เรียกได้ว่าซางจือน้อยของพวกเราก็ฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความรักเนี่ยลงไปในจิตใจของเธอตั้งแต่มัธยมต้นแล้วล่ะค่ะ แล้วในที่สุดเรื่องราวมันก็เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งณตอนนี้ก็ถึงเวลาอันควรแล้วนะคะซางจือนั้นก็อายุ 19 ปีค่ะพี่ต้วนของพวกเราในที่สุดนะคะ ก็นอกจากที่จะทำเค้กวันเกิดให้กับสาวแล้วเนี่ย ก็ยังบอกสาวไปอีกด้วยว่าไม่เป็นพี่ชายแล้วนะ อย่ามาคิดนะ ว่าเขานั้นเป็นพี่ชายนะ เขาขอจีบนะ จะขอเป็นแฟนเลยแบบผู้ชายดูแลผู้หญิงนะคะ โอ้โห ซังจือน้อยของพวกเรานะคะ นางก็แบบว่าแอบยิ้มนะคะ นอกจากแอบรักแล้วก็แอบยิ้มอยู่เสมอๆค่ะ แล้วถามว่าพี่ต้วนนั้นรู้ไหม พี่ต้วนก็รู้นะคะ แต่ทำเป็นตัวเป็นแบบจิ้งจอกเท้าประมาณว่าอยากให้ อยากให้ผู้หญิงของเขานะคะได้มีความรู้สึกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการถูกจีบนะคะแล้วก็การตามง้อนะคะแล้วก็การออกเดทอะไรแบบเนี้ยพี่ต้วนก็อยากให้แบบว่าซังจือนั้นได้สัมผัสกับในทุกๆโมเมนต์ที่ดีๆเลยค่ะทีนี้ความรักอันแสนหวานนะคะมันก็มักจะเต็มไปด้วยการพลิกผันนะคะทีเนี้ยเรื่องราวมันก็จะเป็นคือเหมือนกับว่าซังจือเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เธอนั้นมีตรรกะอะไรอยู่บางอย่างในใจนะคะ <laughs> เธอนั้นจะประมวลผลแบบแปลกๆออกมาแล้วก็มักจะประมวลผล ในด้านที่โอเคแหละมีการแบ่งรับแบ่งสู้ให้กับจิตใจนะคะไม่ว่าจะเป็น พี่ต้วนเลื่อนนัดเธอบ่อยๆนะคะผิดนัดบ่อยๆเลยก็คงเป็นเพราะงานยุ่งละมั้งแต่ว่ามันก็ไม่ได้เนาะการทำแบบนี้จะเรียกได้ว่าจีบเรียกได้ว่าจะรับเป็นแฟนได้อย่างไรล่ะมันก็ต้องมีการปรับปรุงนะคะนอกจากนี้แล้วกลุ่มเพื่อนๆของซางจือนะคะที่เป็นรูมเมทพักในหอพักเดียวกันก็น่ารักมากๆเลยนะคะบอกได้เลยว่ามีเพื่อนที่น่ารักมากๆค่ะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยสนับสนุนนะคะเพื่อนคนนี้แล้วก็คอยเตือนด้วยคอยเตือนเพื่อนด้วยนะคะแล้วซางจือเนี่ยก็คือนอกจากจะคิด ในใจของตัวเองแล้วนะคะพี่ต้วนของพวกเราเดี๋ยวนี้แกก็คิดบ่อยจะมีฉากที่คิดในใจบ่อยนะคะว่าเอ๊ะผู้หญิงส่วนใหญ่ทำแบบนี้เราทำแบบนี้ไปอาจจะไม่ดีนะซางจืออาจจะถือเรื่องนี้ก็ได้ส่วนซางจือน้อยของพวกเรานั้นนะคะก็คิดประมาณโอ๊ยแต่ละผู้ชายหลายคนเนี่ยก็ไม่ชอบอายุของผู้หญิงที่มีน้อยกว่าตัวเองมากๆเหมือนเธอละมั้งอะไรนะคะก็ตัดไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะจนกระทั่งนะคะมาได้เปิดใจกันณจุดนี้ต่างคนนะคะเรียกได้ว่าปล่อยเกียร์ว่างเลยค่ะขอให้อีกฝ่ายนะเข้ามาหาเถอะนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะหนีห่างหรืออะไรอยากจะแต่จะอยู่ใกล้กันนะคะก็ทำหน้าที่ของกันและกันไปแล้วก็หลังจากเลิกงานเลิกเรียนก็มาพบกันบ้างนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้พี่ต้วนของพวกเราประกาศตัวอย่างเต็มที่แล้วนะคะว่าที่ดีกับซางจือนะคะทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่อยู่ในมูดหรือว่าอารมณ์ของพี่ชายแล้วนะอันนี้ก็คือในโหมดของคนรักนะคะส่วนพี่ต้วนของพวกเรานะคะอยู่ในวัยทำงานค่ะแล้วก็มีปัญหาครอบครัวอย่างที่พวกเรารู้กันนะคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีประวัติชีวิตแบบปมชีวิตที่น่าสงสารในตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเขาเองก็ต้องการกำลังใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงวัยทำงานนะคะงานเขาแบบมันยุ่งแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะแม้ว่าจะเป็นการออกแบบพัฒนาเกมส์อะไรแบบนี้มันก็ต้องทำงานดึกๆดื่นๆนะคะเขาก็ได้กำลังใจที่ดีจากซังจือของพวกเรานี่แหละค่ะแล้วที่สำคัญนะคะเหตุการณ์ที่ มันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงกับผู้ชายที่เริ่มคบกันใหม่ๆก็คือการจัดสรรเวลาการจูนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่ของพี่ต้วนกับน้องจือจือของพวกเรานั้นก็มีในเรื่องของเวลาเนี่ยแหละค่ะที่ตอนแรกก็เหมือนจะเป็นปัญหาแต่แล้วเดี๋ยวเขาก็จัดการกันได้นะคะแม้กระทั่ง ตอนนี้พี่ต้วนขอวันหยุดเพื่อที่จะมาเข้าเรียนกับน้องจือจือของพวกเราเลยนะคะ พวกเราก็เอ้ยวิดวิวกันไปค่ะ ส่วนเพื่อนๆของจือจือนะคะ ที่เข้ามาเรียนในคลาสเดียวกันวิชาเดียวกันก็มีความรู้สึกว่าคนนี้นี่ใครนะคะ แต่ว่าพี่ต้วนนั้นแต่งชุดนักศึกษามาด้วยนะคะ เพื่อนๆคือใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวมา แล้วก็แหมรูปร่างหน้าตาท่าทางคือก็หล่อไม่เบา แล้วก็หน้าตาอ่อนมากค่ะ ก็ไม่ได้หลุดจากความเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยไปเลยนะคะ แล้วทุกคนน่ะก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าตอนนี้พี่ต้วนคนนี้ก็คือแฟนของจือจือนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะ สร้างเสียงฮือฮาแล้วก็สร้างความน่ารักนะคะ จนกระทั่งสร้างเรือลำเบลเลอร์เธอให้กับน้องเจ้าลู่ซือกับเฉินเจ๋อหยวนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่น้องเจ้าลู่ซือก็มีเรือนะคะลำเบลเลอร์เธอหลายๆเรือลำมาก่อนหน้านี้แล้วแต่อย่างไรก็ตามเพิ่มอีกลำหนึ่งตอนนี้ก็คือเจ้าลู่ซือกับเฉินเจ๋อหยวนมีเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้นั้นต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมีกระแสลบเท่าไหร่นะคะ ในการวิพากษ์วิจารณ์ ยกเว้นก็จะมีกลุ่มแอนตี้ที่พยายามจะทำให้หัวข้อหนึ่งเป็นเรื่องราวของวาระแห่งชาติให้ได้นั่นก็คือการที่เหมือนกับ รุ่นพี่ที่อายุมากกว่ารุ่นน้องมากๆแล้วมาแสดงความรักกันในวัยเรียนอะไรแบบนี้นะคะ รวมทั้งชุดนักเรียนของน้องเจ้าลู่ซือในสมัยที่เป็นมัธยมปลายที่มีความตึงแล้วก็ความสั้นอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ทุกคนเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่จะถูกลากจูงไปด้วยตรรกะแปลกๆแบบนั้นนะคะ มันจะกลายมาเป็นวาระแห่งชาติได้อะไร ได้ยังไงอันนี้มันเป็นละครนะคะ ละครแนวแบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ ไม่ได้มีจุดไหนที่จะไปกระทบ แล้วก็ไปเป็นวาระแห่งชาติเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านั้นมันก็ถูกลบเลือนไปนะคะ ไม่ได้รับความสนใจเอาง่ายๆ มันก็ยังเป็นกระทู้อยู่บนเน็ต แต่ว่าไม่ค่อยมีใครไปคอมเมนต์อะไรเท่าไหร่นะคะ ผ่านๆไปค่ะ เอาละค่ะ นอกจากนี้แล้ว นอกจากตัวของพระเอกนางเอกแล้วนะคะ ซังเหยียนนะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายของซังจือในเรื่องเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก แล้วก็มีผู้ชมหลายๆคนรักเขานะคะ แม้กระทั่งหวานเองหวานก็ยังเอ็นดูมากๆเลยกับซางเหยียนในเวอร์ชั่นของคุณหม่าโป๊เฉียนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในบทที่เป็นละครเรื่องต่อไปวันนี้วันไหนยังไงก็เธอนะคะ ก็มีชาวเน็ตจีนเอง แล้วก็มีชาวไทยบางส่วนนะคะ ก็อยากที่จะได้คนเดิม อยากที่จะได้ซางเหยียนคนเดิมก็คือคุณหม่าโป๊เฉียนมาแสดงด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะมันก็ต้องแล้วแต่เนาะทางทีมงานแล้วก็ดูด้วยว่าบริษัทไหนนะคะ จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะ ถ้าเกิดบริษัทนั้นๆเขามีดารานะคะ ที่อยู่ในสังกัดของเขา เขาก็คงจะไม่ให้ดารานอกสังกัดมาแสดงนะคะ แต่เรื่องนี้นั้นเจ้าภาพนะคะ ก็เป็นบริษัทเดียวกันก็คือ Tencent Video นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องต่อมาก็คือวันนี้วันไหนยังไงก็เธอค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่หวานนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะรอนะคะ รอตอนที่ 17 รอนานเหมือนกันเนาะ หวานว่ารอมาประมาณ หวานรู้สึกว่า 3-4 วันเลยอะรู้สึกมันยาวนานนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วกี่วันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กดเข้าไปทีไรก็ยังเหมือนตอนที่ 16 อยู่ดียังไม่มีเพิ่มเติมเลยค่ะเพื่อนๆเอาละค่ะหวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ และเดี๋ยวเราก็รอดูแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็เขินกันไปกับความน่ารักน่ารักของกลุ่มนักแสดงนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นก็เป็นวัยพวกเราเนาะถึงแม้ว่าพวกเราจะมีอายุมากกว่านิดๆหน่อยๆก็เรียกได้ว่าวัยเดียวกันค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ